ภาคครัวเรือนเผชิญแรงกดดันรอบด้าน ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ลดลง การบริโภคชะลอตัว หนี้สินครัวเรือนสูง ราคาเกษตรตกต่ำกระทบรายได้ ขณะที่ภาคเอกชนไม่กล้าลงทุนจากปัจจัยเสี่ยงทั้งในและนอกประเทศ รวมถึงผลกระทบจากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า และข้อพิพาทชายแดน เป็นสถานการณ์เหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจอีสานอยู่ในภาวะเปราะบาง และต้องการมาตรการรองรับอย่างเร่งด่วน เศรษฐกิจอีสานกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากปัจจัยในประเทศและต่างประเทศ ส่งผลให้บรรยากาศทางเศรษฐกิจชะลอตัวชัดเจน ด้านการบริโภค ครัวเรือนต้องรัดเข็มขัดมากขึ้น ท่ามกลางค่าครองชีพสูง รายได้เกษตรที่หดตัว และหนี้สินที่ยังเรื้อรัง ขณะที่การลงทุนเอกชนถูกบั่นทอนด้วยความไม่แน่นอนทางการเมือง การแข่งขันจากอีคอมเมิร์ซ และการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ ทำให้นักลงทุนชะลอการตัดสินใจ ภาวะเงินฝืดและการนำเข้ามันสำปะหลังที่ลดลงของจีน กดดันราคาพืชเกษตรอีสานให้ตกต่ำต่อเนื่อง สถานการณ์ยังซ้ำเติมด้วยข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา และมาตรการกีดกันทางการค้าจากประเทศคู่ค้าอื่นๆ ซึ่งกระทบโดยตรงต่อธุรกิจและแรงงานในพื้นที่ เมื่อปัจจัยลบทั้งหมดประดังเข้ามาพร้อมกัน เศรษฐกิจอีสานจึงอยู่ในสภาวะเปราะบาง ทั้งด้านการบริโภค การลงทุน และรายได้เกษตร หากไร้การเยียวยาและการปรับตัวเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง อีสานมีความเสี่ยงสูงที่จะตกขบวนการฟื้นตัวเศรษฐกิจประเทศในระยะต่อไป